เราจะพามาดูคอนโดไม่ถึงล้านภายใน 1 นาที จะเป็นยังไงไปดูกัน ห้องนี้ขนาด 33 ตารางเมตรนะคะ กว้างมาก ระยะห่างระหว่างโซฟากับทีวีถือว่าพอดีไม่อึดอัดเลย ต่อมาเป็นห้องนอนค่ะ เตียงใหญ่มาก ถ้านอนคนเดียวก็แอบเหงาอยู่นะ ใต้เตียงเขามีลิ้นชักไว้เก็บของด้วย คอนโดนี้เขามีผ้าม่านทั้งแบบโปร่งและแบบทึบกันแสง UV ด้วยนะคะ ครัวอยู่ติดระเบียงทำอาหารได้ ระบายกลิ่นดี เหมาะถูกใจคนชอบทำอาหารแบบเราเลย ส่วนห้องน้ำถือว่าไม่แคบ แบ่งเป็นสัดส่วนแยกโซนเปียกโซนแห้ง นี่คือล็อบบี้และตู้จดหมายที่ Ploen Ploen คอนโด สวยเหมือนคาเฟ่เลย เวลาเข้าออกก็ต้องมีคีย์การ์ดหรือสแกนหน้าเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีกล้อง CCTV ด้วยนะ ถือว่าปลอดภัยดีค่ะ ที่จอดรถที่นี่คือเยอะมาก ถูกใจคนวัยทำงานอย่างเราแน่นอน คอนโดน่าอยู่แบบนี้ เชื่อไหมล่ะว่าราคาไม่ถึงล้าน ใครสนใจรีบเข้ามาชมห้องตัวอย่างกันได้เลย ห้องตัวอย่างเปิดชมทุกวันเวลา 9:30 ถึง 1 ทุ่ม